สวัสดีครับอยู่กับผมเอ็กซ์พาวเวอร์นะครับวันนี้อยู่กับเกม Outlast นะครับ ใน part สองนะครับ มาไปลุยกันต่อเลยครับ ปะเลยเอาเอาเอาไม้ไม้ไปเลยไม้เอาเอา <laughs> เป็นไรไม้ น่าจะไปทางนี้นะครับ เฮ้ย สบายดีไหม เหมือนจะต้องเดินตรงนี้อย่าลุกนะเว้ย อับแล้วก็ มีมารยาทรับปิดประตูให้ ตรงนี้มันได้ไหม คิว อี เฮ้ย ค่อยๆครับ เฮ้ย เฮ้ย มึงทำอะไรไหมเออมีชักเฮ้ย มึงทำอะไรกูนะเว้ย เฮ้ย มึงทำอะไรกูปะเนี่ย เฮ้ยทำกูนะเว้ย เป็นเด็กดีมากขอถ่ายหน้าหน่อย ดีมาก เฮ้ย ดูอะไรกันนะเฮ้ยดูอะไรกันขอดูด้วย ดูอะไรกันนะ เฮ้ยพี่ <laughs> พี่แกดูอะไรอ่ะ พี่แกดูอะไรอ่ะโอ้โห พี่มันไม่น่าดูอ่ะ อุ๊ยกดผิด สเต็ป เหมือนเดิมครับผมจำ ผมไม่ผมพูดอังกฤษไม่เก่งครับอ่านอังกฤษไม่เก่งด้วย แปลไม่แปลไม่ได้ด้วย ไป เน้นลุยครับผมเน้นลุย เอา พี่หน้าตรงนี้พี่ ไปเลยพี่ เศร้าอะพี่ อืมเปิดประตูแม่งเลยเหี้ย ไอ้มึง ฮัลโหล thank you ถ่ายกูสกอร์ไหมเนี่ย อ่าแล้วก็ โอ้เอียปิดไม้อย่างนี้ ปิด ก้ม อ่าดูหนังเส้นสุกนะหนังเรื่องอะไรเนี่ยมีเลือดด้วย ดูสนุกนะ ถูกกูไปละ ลากอย เฮ้ย ไอสัตว์ อะไรกู เป็นเหี้ยอะไรมึง เป็นอะไรมึงเฮ้ย ไอ้ส้นตีนเลย มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงอะ ไอสัตว์ เป็นเหี้ยอะไรมึงเฮ้ย อ่าต้องถ่ายครับปอดแฮครับเนี่ยปุ้งถ่ายอัพลง YouTube นี่ เฮ้ยหันหากล้องหน่อยเฮ้ยหันหากล้องหน่อยเว้ย ไอสัตว์ พอตอนแรกมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอได้ของ พอได้ของปุ๊บนี่มึงเอาเลยนะ ไอ้ส้นตีนเอ้ย ปากลับ แล้วก็ปิดประตูให้มีมารยาทครับ ผมมีมารยาทครับ แป๊บหนึ่ง โอเค จะมีข้างล่างครับ ไปได้เปล่าวะ จะไปตรงนี้ก่อนหรือเปล่า เฮ้ย ทำไรอ่ะ ห้องน้ำนี่มีอะไร ห้องนี้มีหรือเปล่าไม่มี มีหรือเปล่า What the hell โห อือหือ อ่าให้ไปอ่านนิดนึงให้ไปอ่านนะครับ โอเคป่ะ เป็นไรเนี่ยเฮ้ยพี่เป็นไรอ่ะ โอ้ไส้ไหล มันต้องถ่าย ต้องถ่ายอย่างงี้ อืมกูข้ามนี่ โอ้โห นี่มัน อ่า อ้าวพี่ พี่พี่เป็นไปโถส้วมพี่ นั่น ทำอะไรพี่ งั้นกูกูไม่ยุ่งเลย โอเคกูไปละ อ่ะปิดประตูให้นะ อ่าอันนี้กูปิดให้นะอ่านั่งขี้มีความสุขนะ อ่ากูปิดด้วยมารยาทครับมารยาท ห้องนี้มีอะไร โอ้มีฐาน เยี่ยมโอ้ย What? What the ใครเปิดประตู เฮ้ย กูแค่มาเอาถ่าน กูแค่มาเอาถ่านนี่ปิดประตูเหรอ ไหนเหี้ยใครมาปิดประตูอัดหน้าฮะโอ้ใครมีมารยาทนี่ปิดประตูให้กูด้วยขอบคุณมากกูลืมปิดประตูโอ้โห ใครวะโอ้มีมารยาทปิดประตูให้กูด้วย ใครวะโคตรมีมารยาทเลย อืม เปิดประตู มีมารยาทด้วย อืมมึงก็เออ หลับนะ อืม โอ้เฮ้ย เฮ้ย มึงทำอะไร แอบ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  เอาเอาให้กูแอบไหมวะ ให้กูแอบทำไม เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โดเรมอน โดเรมอน โดเรมอนมาโอ้ มา โดเรมอนกูขอโทษ โดเรมอนกูขอโทษ อะไรวะกูยืมของพิเศษมึงแค่นี้มึงอาละวาดแล้ว ขอโทษ โอ้อะไรวะยืมของพิเศษของมึงแค่เนี้ยแล้วคำของพิเศษมึงครั้งด้วยแค่เนี้ยมึงมึงอาละวาดเหรออ่ะไอโดเรมอน โอ้โดเรมอนน่ะ อีโดเรมอน ไปละ โอ้แล้วมืดด้วยเฮ้ยเอ้ย โอ้ เออตรงนี้เขามีแสงไฟหน่อย ลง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  อือ มืดมากก็เปิดไฟนี่อะไร มันจะมีโน้ตด้วย บิ๊ก บิ๊กฟัก The Big Dead อ้าว Chris Walker อ๋อ นี่คือ Chris Walker นะครับ โอเค แต่กูไม่เรียก Chris Walker กูเรียกโดเรมอนเพราะแม่งอ้วนเหมือนโดเรมอนเลย <laughs> Chris Walker Chris Walker เรียกโดเรมอนดีกว่า เริ่มลางไม่ดีแล้ว กูเห็นสักตู้หนึ่งมา เฮ้ยเหมือนไม่ใครมาเปล่า ใช่มั้ง ไม่มามั้ง เฮ้ยได้ไง เฮ้ย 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 มันพังมาแล้วหายแล้วมึงเอ้ย ผมเปิดตู้ข้าง เฮ้ย ไป ไปยังวะ ไปยังวะ เฮ้ยไปยัง ไปดู อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ ได้ยินเสียงเท้า เดี๋ยวเราต้องเราต้องว่ากันให้มันเข้าห้องนี้แล้วเราเข้าทางนู้น ให้กูเข้าแอบใช่ไหม อืม โอ้ถ่ายก้อนหนึ่ง ทางไหนต่อวะ ถ่านเปลี่ยนฐาน แวะมาทางนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ถ่ายอีกแล้ว หลายก้อนจุง กูเริ่มงงแล้ว อันนี้ปะ รู้สึกสยอง ขนตุกลุก เฮ้ย โอ้ย โอ้ยอ่ะอือหือปิดเลย อือหือ โอ้ หัวใจเต้นตึกตับตึกตับเลย โอ้ ประตูข้าง เยี่ยม แล้วก็ไป ไปเออดีมาก ไปไปดีมาก ดีมากไปโอ้โหโห เดินมาจากไหนวะเหี้ย ไอสัตว์ยังเห็นมึงตรงนั้นอยู่เลย มึงมาทำเหี้ยอะไร โอ้ย เหี้ยเลย ไปยังวะ ไปยัง ไปนะ โอเคอย่าไม่ข้ามมา โอ้ไปไม่ได้เหี้ย เหี้ยมึงไป อืมแล้วกูจะไปไงเนี่ย แล้วกูจะไปไง กูจะไปไงเนี่ย ไปเยี่ยมเยี่ยม ไปนะ ค่อยๆไป เอ้าแล้วกูเข้าทำไมวะ เหี้ยนี่กูเข้าทำไมวะ อ้าว แล้วให้กูเข้าทำเหี้ยอะไร โอ้มืดจัง เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วให้กูเข้าทำเหี้ยอะไรโอ้ เดี๋ยว อย่าบอกต้องกลับทางเดิม โอ้โหเหี้ยเอ้ย แล้วมันอยู่ไหนวะ แม่งอยู่ไหนวะ นี่ไง ต้องหาจังหวะดีครับ เฮ้ยไม่มาทางนี้ไม่มาทางนี้ไม่มาทางนี้ มึงหลบสิเว้ย หลบกูจะไปกู้โลก โอ้โหเหี้ยเอ้ย fuck you ประตูอื่นเออดีมาก โอ้ มึงไปนะมึงเนี่ยมึงไปเลยมึงไป อย่ามายุ่งกูมึงไปเลยมึงไปไหนก็ไป เย้ย เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด ไปยัง ไปยัง เปล่าวะให้ไปเปิดนะปะ ไปไหนแล้ววะ ไม่มีเว้ย เออ ห้องนี้มีแล้วเปล่าไม่มี อ้าว เดี๋ยวกูหลงทางแล้ว ชิบหายแล้วกูหลงทาง เย็ดแล้วทางไหนวะ กูหลงทาง เฮีย กูหลงทางแล้ว ทางไหนวะ ทางนี้ล็อก ทางไหนวะ ทางขึ้นมาเอ้ยทางขึ้นเมื่อกี้ไหนวะ เออมาเองลืมเองจะลืน กรรมเอ้ยมาเองลืมเองอืม มาปุ๊บกูก็ลืมเลย ไหนวะ ชิบหายแล้ว โอ้ โอ้จีซัสเคย งั้นผมขอ ขอจบไปแค่นี้แล้วกันนะต่อ part หน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยล่ะบาย